เป็นอีกหนึ่ง Legendary Sword ที่โหดเป็นอันดับต้นๆของเกม Baldur's Gate สาม หากใครยังไม่เลยไปไกล ไม่อยากให้พลาดตรงนี้ครับ ในตัว Quest Line หลักจะมีถึงจุดหนึ่งที่เราจะมาถึงทางแยกที่จะมุ่งหน้าไปยัง Mountain Pass และตัวละครของผู้เล่นก็จะได้พบกับกองกำลังทหารของเผ่ากิสยางกี รวมถึงนายพลที่ขี่มังกรตัวนี้ และไอตัวนายพลนี่แหละ ที่ถือดาบกิสยางกีที่เป็นถึงระดับ Legendary ก่อนอื่นต้อง make sure ว่าเพื่อนๆไม่ได้เอาลาเซลหรือเผ่ากิสยางกีที่เป็น companion เข้ามาในปาร์ตี้ แต่ตัวที่ต้องมีเลยก็คือ Shadow Heart หรือตัวละครที่มี spell ปลดอาวุธ อันดับที่ สอง ให้นำตัวละครไปรอด้านบนแบบนี้ เพื่อปลดดาบ Legendary ส่วน companion ที่เหลือให้รออยู่ในระยะไม่ไกลมาก เพื่อช่วงชิงจังหวะในการขโมยดาบต่อๆไป step ต่อมาเมื่ออาวุธตกแล้ว ตัวละครที่ทำการปลดอาวุธจะถูกชาร์จต้องให้เพื่อนๆเลือกว่าจะปล่อยให้ตัวละครที่ปลดอาวุธตาย แล้วค่อยไปชุบใหม่ที่แคมป์และให้เพื่อนๆที่เหลือย่องเบา wind walk หรือ warp เข้าไปเก็บอาวุธแล้วก็ถอยออกมา หรือจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง นั่นก็คือเปิด war กับลูกน้องเหล่านี้เลย คือปล่อยให้ตัวที่ร่าย spell ตาย แล้วอีก สาม ตัวที่เหลือก็กลับแคมป์ไปก่อน แล้วไปชุบชีวิตเพื่อน แล้วค่อยกลับมาบุกโจมตี เพราะดาบก็จะยังตกอยู่ตรงนั้น ไม่หายไปไหน นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาบที่มีความสามารถที่น่าสนใจและดีมากๆ โดยเฉพาะหากผู้สวมใส่เป็นเผ่ากิสยางกี สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด sub เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆ มาฝากกันแน่นอน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ